เห็นบอเห็นบอ สวัสดีตอนบ่ายๆจ้า ดีตอนบ่ายๆจ้าเพื่อนๆมาวันนี้มา มากิน ส้มตำกับยายจอยเด้อวันนี้ไม่มีผัก มีแต่ไข่ต้มแล้วก็ผักมีแต่ว่ามีน้อย มันมัน มันไม่มีที่วางอะเนาะ วางดีๆก่อน มันมีผักปลังเหมือนเดิมจ้าผักปลัง ผักปลังต้ม ลวกลวกผักปลังแล้วก็ผักดอก หัวแครอท กับแกล้มยายจอยจ้ามาเด้อมาเด้อมันวางยาก ผัก อร่อย หอมหอมแขกเหรอเขาเรียกหอมแขก แล้วก็มีไข่อยู่สามหน่วย สามหน่วยจ้ามีไข่อยู่สามหน่วย ไข่สามหน่วยไข่ซ้ำหรือพี่น้องเออ มา มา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  กินด้วยกัน ตอนบ่ายๆเนี่ย ช่วงบ่าย มาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้า ส้มตำยายจอยเด้อ น้ำมันไม่ค่อยมีอ่ะ ชิมดูชิมดูฝีมือยายจอย อืม อร่อยอ่ะ น้ำมันมากินกับแม่มา มาเร็ว แคบมุงแคบหมู หมดแล้วนมัสการกินหมดเลยอืมมันแต่ไข่ เด็กชายนมัสการ รับประทานหมดเลย มาเด้อวันนี้อร่อยเด้ ส้มตำยายจอยก็อร่อย มาจ้ามาจ้า อืม ครับ อืม ผักปลังต้ม อร่อย ยอดผักปลัง อืม แซ่บแซ่บ ต้องมีข้าวรองท้องนิดนึงวันนี้มันไม่มี ไม่มีเส้นขนมจีนอ่ะ ถ้าไม่กินข้าวเดี๋ยวมันแสบท้องเนาะ กินมือดีกว่าอร่อยดี กินมือ กินกับมือ เอามือจับเอามือ อืม อร่อย ร้อยร้อยเป็นหนังแล้ว ใส่มะกอกด้วยนะ ใส่มะกอก ยายจอยชอบตำใส่มะกอก หอมนี่อร่อยเนาะ หอมแดง หอมแขก มันหวาน อืม อร่อย ยอดผักปลังจ้า หืม แปลกกว่านี้น้องแมวเหมียวไม่มาไม่มากวนอ่ะ มีอะไรก็กินไปเนาะ กินอะไรก็อิ่มเหมือนกัน จะหมูจะส้มตำจะปลาร้าอะไรก็อิ่มเหมือนกันเนาะ อืมอันนี้อร่อยจริง อืม มามามาจ้า อืม จะจอยจะพูดนี่ฟังอืมแบบ ความคิดของยายจอยเองเนาะ อืมคนเราเนี่ยถ้าไม่ ไม่อิจอิจฉาริษยากันนะ น่าจะดีนะพี่น้องนะน่าจะดีนะเพื่อนๆเนาะ ว่านะ นี่ น่าจะ รักกันแบบด้วยความจริงใจเพื่อนเพื่อนกันน่ะ เพราะ เดี๋ยวก็ตายกันแล้วใช่ไหม อืมตอน หาคนจริงใจหาเพื่อนที่จริงใจ ยากจริงๆ พี่น้อง ส่วนมากเลยอ่ะ จะอิจฉาริษยากันเนาะ มนุษย์เรา ยายจอยเห็นแล้วก็ เวลาตายนะ ไม่ได้อะไรกันไปเลยนอนลงโลงเหมือนกันเลยอืม แต่เวลาตอนเป็นมนุษย์ตอนยังมีชีวิตอยู่นี่ ทำอะไรกันไม่ได้มีนิดมีนู่นมีนี่กันไม่ได้อ่ะ เกินหน้ากันก็ไม่ได้อืมนะมนุษย์เราเนี่ยยายจอย คิดคิดดูแล้วนะ ทำไมต้องอิจฉาริษยากันเวลาตายลงโลงน่ะไม่ได้อะไรไปเลยนะ อืม เห็นแล้วมัน มันยังไงอะ มันไม่ ยายจอยอะปรงแบบ ไม่อยากไม่ ยังไงอะใครจะมีอะไรก็มีเรื่องของเขาอย่างเงี้ย แต่คนคนส่วนมากแล้วอะเพื่อนเพื่อนยายจอยอะ ส่วนมากเราจะปลงไม่ได้กันเนาะ จะบ้าสมบัติจะบ้าอะไรกันไม่รู้ เห็นแล้วก็ ยายจอยเนาะสมเพศเวทนาคนเนาะ แต่ละคนนะ เพื่อนๆ ไม่ได้ว่านะแต่มัน เห็นแล้วมันน่าสมเพชนะมันแย่งกันเหมือนกับ จะเอาแต่ ดีเข้าตัวกันทั้งนั้นเลยอ่ะ อืมเอาชั่วให้คนอื่นเนี่ย ทุกคนเกือบทุกคนเนาะ เห็นแล้วท้อ ไม่ได้ท้อแบบไหนแบบสมเพชอ่ะนะเห็นแล้วสมเพชจริงๆพี่น้อง กูต้องมีเยอะกว่ามึงกูต้องได้เยอะกว่ามึงแต่ละคนอ่ะ อืม เห็นแล้วสมเพชน่าสมเพชมาก
ต้องไปเติมยางรถพ่อคุณเลย
หืม ไปเติมที่ไหนอ่ะ
ปั๊มอะไรกุญแจรถพ่อ
อยู่ในกระเป๋าแม่ ขับออกไปมั่งด้วยเออ
เดี๋ยวหาขับไปซื้อนู่นซื้อนี่มา หนาวเปล่าแม่งไหนไปดูแอร์ว่ามันติดป่ะ
นี่กระเป๋าแม่ ขับออกไปมั่ง จอดอยู่หนูจะ อร่อยนะ
แม่ไม่กินได้ป่ะ
อืม
กินได้กินนี่ เดี๋ยวใส่บาตรไอ้พ่อเดี๋ยวแม่ซื้อใหม่ มาหวัดดีครับก่อนนี่
เอ้
น้องนมัสการ
ย โรยแม่จาก
ขับออกดีๆนะอ้ำเปิดประตูให้หมดก่อน
ไม่ได้ครับ ลองดูแอร์เลย
อืม คนขับไม่อยู่
คนขับลาพักร้อน
อร่อยไหมวันนี้
อืม
อร่อยนะ
ผักอะไร
นมัสการยังบอกอร่อยวันนี้ มา แซ่บๆด้วยกัน เด้อ
ได้เหนียวมองวะ
น้ำมันมากินดิมา
แม่ตักแบ่งให้หนูหน่อย
หืม
ตักแบ่งให้หนูหน่อย
ปิดไว้สักพักก่อนดูว่าแอร์เย็นป่ะ
เออแห้งเลย
เออ
เออแม่
มะเขือ
เป็นไรไปไหนอ่ะ
ฮะ
ตักให้หน่อย
มันซิปมาด้วยเหรอ
เป็น
แล้วมึงชิมคำนี้
หืม อร่อยนะเอา เอาผักนะ
อื้อหือ
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยนะอ้ำอันนี้
ของนี้ ยังมะเขือเทศ
หืมเอาเลย ไอ้อ้ำเดินนะแม่เวียนหัวหมดแล้วเนี่ย
ไหนมะเขือเทศ
ไม่ใช่มะเขือเท
ชเวฟชเวฟ
ศ
ก็นมหมอเอามะเขือเทศ
เอาอะไรเอาแครอทเออ
เออ
อืมแครอทเยอะแยะ
ไข่ขอไข่ด้วยครึ่งเดียว
เอานี่เอาลูกนึงเลยไหม
อืมมากเลย เฮ้ยไม่ไม่ให้มันครึ่งลูกพอมันบอก
เอามาเอามาลูกนึงก็ได้ มาแซ่บแน่
มันแย่งไข่กันแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยความอร่อย
ผักอร่อยไหมอันไหนอร่อย
นมัสการ
เนี่ย
อร่อยผักปลังก็อร่อย
ฉันกินผักนะให้กินอะไร
เนี่ย
อืม
มากินให้ดูหน่อย
อุ้ย อืมอร่อยเนี่ย
หมอ
อร่อย
แม่ฉีกออกมานี่
ไม่ยอมออกสื่อ อืม อีไหนไม่อยู่นั่นนะ อีไหนมันไปเลี้ยงแพะอยู่
ใช่เหรอ
เลี้ยงไก่เลี้ยงแพะของมัน อืม ร้อยร้อยร้อย อืม
ย่ำดับรถเหรอแม่
ยัง ติดไว้ก่อนติดเครื่องไว้ก่อน
พี่ทำไปไหนอ่ะ
อืม อืมอืมอืม พูดแค่นี้แหละ ก็ แต่ละคน บ้ายศบ้าอำนาจกัน อืม เวลาเข้าโรงไปไม่ได้อะไรกันเลย ตอนมีชีวิตบ้ากัน อิจฉาริษยา อืม เห็นแล้ว เพื่อนเพื่อนว่าไหม แต่ละคน เห็นแล้วมันก็
อยากอยากบำรุงเลือดสองฟองพอก็มี
มีจะจะกินไหมอ่ะ
เดี๋ยว ขนมที่กินน้ำแดง
อืม
กินบอลไม่อร่อย
แต่แม่ให้พี่อ้ำไปซื้อให้
ใหญ่อะไม่เอาใหญ่
ยาบำรุงเลือด
มีแบบเป็นน้ำก็แบบเป็นน้ำ
อืม
น้ำนุ่มสมอง
มีไอ้นะ
มึงอ่ะต้องบำรุง
ดีนะไอ้นั่นแหละที่มันเป็นวิตามินซีอ่ะ กินแล้วจะล่าเริง
อ่ะ
อืม กินกับลูกๆ ลูกๆไม่ยอมออกสื่อเด้อ แค่นี้แหละยายจอยมีความสุขแล้ว จะต้องไปแย่ง ชิงดีชิงเด่นมึงมีกูมีกูต้องมีเยอะกว่ามึงอย่างนั้น ไอ้มีมันก็ดีอยู่หรอกแต่ถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไรก็อยู่ได้ เนาะ
มา ผมที่พามันไปบ้านเขาอะ
แต่
บ้านเขา
เพื่อนๆน่ะแต่ละคนน่ะ
มันที่เราไปลง ไปบ้านเขาใช่ไหมมันบอกเลี้ยงปลา
ทำไม
นั่นแหละ
แต่ละคนนี่โอ้โห
ในบ้านเขาโคตรหอมขนมเต็มเลยขนมเต็มเต็มจริง
แล้วมึงเห็นไหม
ไม่กูว่าจะเอาของ
ไม่ใช่น้อยหน้ากันเลยอ่ะ
ขนมโคตรอร่อย
นี่ก็กินในไข่ขาว จอยกินไข่แดง อืม ไม่มีผ้าเช็ดมือเลยอ่ะ สวัสดีครับหน่อยสิ หมูอ้วน ที่อายที่อาย
กินอันเนี้ยเผ็ดเนี่ย
ฮะอันนี้ไอ้นี่อร่อย
เผ็ด
อืม อืม แค่นี้แหละเพื่อนๆ อย่าจอยเห็นเพื่อนเพื่อนแต่ละคนแล้ว แย่งกัน ไม่ไม่แย่งลงศพกันมั่งนะมึงจะเอามึงลงลงก่อนไหมกูจะลงก่อนอย่างเงี้ยอ้าว อย่างนี้น่าจะดีนะเพื่อนเพื่อนว่าไหม นี่ก็มีความสุขแล้วเพื่อนๆนะ ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนแต่ละคน แค่นี้ก่อนนะจ้าดูลุมกันกินหมดแล้วอ่ะ อย่าว่ายายจอยเด้ออย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อยายจอยพูดได้ฟังเฉยๆเรื่องจริง มึงมีกูต้องมีพูดเยอะเย้ยกันนู้สารพัดสารเพ ดูตายไปมันจะได้อะไรนอนกอดอะไรไปมั่ง เนาะ กอดเห็นกอดแต่ สายสิญจน์น่ะที่ที่ที่ก็พันรอบมือเออแค่นั้นแหละยายจอยเห็นนะ แต่ละคน ไม่ได้ว่า คนอื่นนะคะว่าเพื่อนเพื่อนยายจอยเนี่ยแต่ละคนเนาะ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะก็เห็นแล้วก็ คงจะคิดคงจะ รู้ตัวกันแล้วนะ ใครที่มีความคิดแบบนี้ก็น่าจะรู้ตัวกันนะ โอ้บ้าสมบัติมึงมีกูต้องมีกูต้องได้อิจฉาอิจฉาริษยา อิจฉาก็ดีตายพี่น้องก็เพื่อนชาติแต่ละคน โอ้ เห็นแล้วปลงปลงปลง จอยไม่ได้อิจฉาด้วยแต่ เห็นว่ามันสมเพศลูกตาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่ได้ว่า ว่าคนอิจฉาทั้งหลายนี่แหละ แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปิดแค่นี้ก่อนเด้อก็เจอกันใหม่คลิปหน้า จ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย